เป็นปัญหาครอบครัวกันนะครับผม
อ่ะ เรามากันถึงเรื่องของนี่อดีตคนรักของแอนเจลิน่าโจลีอดีตสามีดีกว่าบิลลี่บ๊อบธอร์นตันนั่นเองล่าสุดแต่งงาน
ครับ ครับ อืม อืม
นะครับกับแฟนที่คบกันมาเนี่ย12 ปีแล้วมีลูกด้วยกันแล้วด้วยนะ
โอ้โห แต่เพิ่งแต่ง
12 ปีอะแต่งงานแล้วครับ
ครับ
นี่เลยนะครับนักแสดงรุ่นใหญ่บิลลี่บ๊อบธอร์นตันนะครับแต่งงานกับคอนนี่อังเลนนะครับที่ใช้ชีวิตอย่างที่บอกกันมาเนี่ยนะครับยาวนานมาถึง 12 ปี โดยทางนิตยสาร Us Weekly อ่าน Us ถูกไหมหรือว่า US Us Weekly นะโอเคเผยว่านักแสดงรุ่นใหญ่วัย
อาสครับอาสครับ
59 ปีนะครับก็ได้เข้าพิธีวิวาห์นะครับกับคอนนี่อังเลนนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมของปีที่แล้ว
อ้าว
นะฮะแต่เก็บข่าวงานแต่งงานเอาไว้เก็บไว้เป็นความลับอย่างดีเลยทีเดียวคือเรียกว่าไม่มีสื่อไหนรู้นะครับ งานของเขาเนี่ยจัดกันแบบลับๆนะครับแบบส่วนตัวจริงๆที่บ้านของทั้งคู่ที่ลอสแอนเจลิสนะครับมีเพียงแค่สมาชิกในครอบครัวมาร่วมเป็นสักขีพยานเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมปีที่แล้วโดยตลอดระยะเวลาที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกันก็มีลูกอยู่คนหนึ่งชื่อว่าเบลล่านะครับเกิดเมื่อเดือนกันยายนปี 04 นะครับก็ที่ย้อนกลับไปนะฮะบิลลี่บ๊อบเองก็ถือว่าเป็นนักแสดงชายที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วมากที่สุดในวงการคนหนึ่งคุณรู้ไหมครับว่าแต่งมาแล้วกี่ครั้ง
ครับ หลายครั้งอยู่นะ
6 ครั้งครับหนึ่งในนั้นก็คือแอนเจลิน่าโจลีนะครับในปี 2000 ถ้วนเลยแล้วก็ก่อนที่จะแยกทางกัน 3 ปีต่อมา ผมจำได้แอนเจลิน่าสักชื่อเลยบิลลี่ ชื่อแฟนเลยตรงแขนเนี่ย
อ๋อ
ลบไปละ
ลบไปแล้ว
ตอนนี้ก็ลบบิลเอาตัว B ไว้อยู่
ครับ
แบรด
แฟนอ๋อนี่ถ้าเกิดใคร
ราคา
ถ้าเกิดใครจะเป็นแฟนผมเราจะไปสักนะครับผมชื่อภาคินใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดเลิกกันปุ๊บก็เพิ่มอีกคำหนึ่งครับ
ครับ ใคร
สั้นครับเป็นแฟน
ใครฮะใครถามคุณ
ผม
เดี๋ยวเราเบรกกันสิ
ช่วงหน้าครับไฮโซแฮป pening ครับเดี๋ยวผมพูดเองพี่หมอไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูหนังสือที่แพงที่สุดในโลกกันครับ
ครับ ครับเชิญครับ
อันนี้